สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยฮะ มาแต่เช้าเลยวันนี้บุญรอด มาถึงก็ ลงมือทำงานกันแล้ว นี่ขนาดแค่2:30นะ สงสัยทำงานตั้งแต่2 โมงแล้วมั้ง นี่ แต่น้องนนท์นี่ยังไม่ลงฮะยังไม่ลงไปวิ่งกำลังเช็ครถอยู่ ตรวจสอบสภาพรถก่อนที่จะทำงานฮะ ตรวจสอบสภาพรถก่อนนะฮะก่อนที่ทำงานครับต้องอย่างนี้นะครับยามเช้าๆมานี่ต้องเช็ครถเช็คลาก่อน วัดน้ำมันเครื่องดูน้ำก่อนให้เรียบร้อยฮะก่อนจะลงมือทำงาน อันนี้ผมให้ดูมุมด้านบนก่อนนะ อย่าไปเห็นข้างล่างจะเห็นแต่แม็คโคร6 ล้อ ไม่เห็นมุมกว้างฮะนี่ฮะ อาจารย์ชูก็เริ่มมาขุดหลุมอีกแล้วฮะ หลุมที่เท่าไรแล้วก็ไม่รู้ฮะ กะว่าขุดให้เยอะที่สุดหลุมเพื่อจะได้ต้อนขี้โคลนหรือกวาดขี้โคลนลงหลุมครับนี่ ให้ดูก่อนครับดูมุมด้านบนก่อน จะได้มองเห็นกันชัดๆว่าเหลือดินตรงไหนบ้างที่จะต้องเอาออกนี่มุมไหนบ้างขุดหลุมนี้กวาดขี้โคลนแล้วต้องไปเอาหลุมไหนต่อ นี่บรรยากาศยามเช้าๆวันนี้บุญรอดมาแต่เช้าเลย เห็นมุมกันแล้วนะเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันเลยฮะ ทางไม่ต้องพูดถึงครับสบายหายห่วงวิ่งกันนี่เกียร์2เกียร์3มันก็มีฮะ ขึ้นบอกัน แข็งแล้วทางวิ่งได้สะดวกสบายฮะ เดี๋ยวเราไปชมข้างล่างกันเลยฮะว่าอาจารย์ชูจะขุดลึกขนาดไหนดินเปียกหรือเปล่า จะงานเข้ารถ ไถเจ้าบ่อทองหรือเปล่าจะไปดูใกล้ๆเลยฮะ ดูสภาพทางแล้ว เมื่อวานน่าจะมีฝนนะ แต่อาจจะมีไม่มากฮะ เพราะว่า ดูรอยดิน นี่รอยรถไถปาดเมื่อเช้า อาจจะตกอยู่แต่ตกไม่มากครับ นี่ เมื่อวานนี้น่าจะมีฝนนะที่หน้างานโทหนึ่งนี้ ดูสภาพดินนะ ทางนี่รอยชื้นๆอยู่ โอ้ดินตัวนี้ สีขาวเลย ขาวเทาๆฮะ ล้วนด้วย แห้งด้วยฮะ โอ้ตัวนี้ อย่างนี้ก็สบายเจ้าบ่อทองเลยฮะ ถ้าดินเป็นแบบลักษณะสีแบบนี้นะ บางที่ก็เป็นน้ำตาลครับบางที่ก็ขาวบางที่ก็เป็นก้อนหินเนี่ย นับไม่รู้กี่หลุมเลยนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วครับว่า ทั้งหมดที่อาจารย์ชูขุดนี่กับชายบ้านนานี่ แต่ชายบ้านนานี่ประมาณหลุมหนึ่งอาจารย์ชูนี่ ขุดไม่รู้ว่ากี่หลุมแล้ว นี่ข้างหน้าผมนี่ก็หลุมหนึ่งนะ หลายหลุมซะเหลือเกิน นี่ สับเกียร์สองแล้วนะ สับเกียร์สองขึ้นเลยฮะ ถึงฝนจะตกก็สบายครับวิ่งได้อยู่อย่างนี้ ตกไม่แรงแน่นอนฮะ นี่ ทอทงเราสับเกียร์สองขึ้นเลย ผมว่าขาแรงประจำทีมงานนี่ต้องยกให้ หมอตานะ เอ๊ะมีการสับร่องเลยไหม เอ๊ะ แกจะเหยียบไปตรงที่ดินฟูเลยฮะ โอ้ แสดงว่าสุดยอดเลยเรื่องการขับรถหมอตานี่ รู้จัก เวลารถเปล่าก็กบลอยมาอีกร่องหนึ่งนะ อย่างเงี้ยมันช่วยบรรเทารถไถได้ช่วยบรรเทาพวกหกล้อได้ฮะ สับร่องครับ ร่องหนักไปอีกร่องหนึ่งร่องเปล่าไปอีกร่องหนึ่งนี่ เหยียบมานี่ไอ้ดินฟูๆเมื่อกี้หายไปแล้วนี่ หมอตาเราโอ้โห เก่ง อ่านงานได้ขาด เดี๋ยววันนี้เราดูมุมนี้นะ ถ้ามุมนี้จะเห็นทั่วเลย ต้นเดือนหน้านี่เขาว่าจะมีฝนอีกนะฮะ ต้นเดือนสิงหานี่ จะมีฝนเข้ามาอีกแล้ว งานก็ เหลือน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ถ้าฝนไม่ตกนี่อาทิตย์หนึ่งนี่รู้เรื่องเลยฮะ อย่างน้อยก็งานหกล้อดั้มนี่น่าจะแทบจะหมดเลยอีกอาทิตย์หนึ่งนะถ้าฝนไม่ตกนี่ งานหกล้อดั้มนี่ผมว่าน่าจะจบเลยนะ ที่นี่ฮะ ได้กี่เที่ยวแล้วไม่รู้ จะถามถึงหลักร้อยเลยหลักพันดีกว่ากี่พันเที่ยวแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูความแรงของหมอตานะผมชอบแกขับนะ ใส่เกียร์ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บคล่อง นี่มาแค่หนึ่งก่อนนะ โอ้ชิดขอบนู้นเลย ไม่วิ่งรอยเดิมเขานะชิดอีกขอบอีกรอยหนึ่งฮะ อ้าวสับแล้วฮะนี่มาสับเกียร์สองตรงผมเลยนะเนี่ย ที่เทนี่ก็เทที่ใหม่นะ แต่งานกบสระโรงเรียนนี่ถามว่าเสร็จยังเต็มยังไม่เต็มนะ ไปเทที่ใหม่ก่อนสงสัยจะเฉลี่ยให้เท่าๆกันหรือเปล่า กลัวดินหมดหรือเปล่า ก็เลยต้องให้ได้ทั่วๆถึงกันนี่ไปเทอยู่สนามกีฬาฮะ สนามกีฬาของหมู่บ้าน เช้ามานี่ผมเพิ่งเห็นอยู่แค่3 คันเองนะกับน้องนนท์4 คัน6 ล้อจอดรอหน่อยๆฮะไม่นานครับแป๊บเดียว ไม่ถึงนาทีฮะมาแล้ว6 ล้อ โอ้ไหลมาเลย ยังไม่เห็นอาหิงนะ อาหิงนี่ยังไม่มาฮะ กับเสียนิดนี่ก็ยังไม่มา ต้อมหมอความนี่ก็ยังไม่มานะ เห็นวิ่งอยู่3 คันเองฮะเช้านี้ หรือคิดว่าติดธุระหรือเปล่าหรือคิดว่าฝนตกยังวิ่งไม่ได้สายๆค่อยมา อันนี้ผมก็เดาไว้นะ น่าจะติดธุระแหละ ธรรมดานี่มากันแล้วฮะ ยังไม่มาอีก3 คันนะ วิ่งกัน3 คันครับตอนนี้ ถึงว่าก็ยังไม่แข็งฮะดินก็ยังขุดได้ฮะ ยังไม่เจอแบบประเภทที่ว่า ปั๊มนี่หอนอะไรนี่ยังขุดได้สบายฮะ สำหรับเจ้ายักษ์เขียว ขุดแต่ละหลุมนี่ไม่ต่ำกว่า3 เมตรนะ เท่าที่ผมเห็นมานี่ แต่ละหลุมนี่ลึกนี่ ไม่ต่ำกว่า3 เมตรครับ นี่ถ้ากระโดดลงไปนี่ทำไงเนี่ย ขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> ตัวผมเองนะ รับรองได้ต้องเอาแมคโครยกขึ้นแน่เกาะขึ้นแน่ ขี้โคลนทั้งนั้นเลยตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ มุงกีนี่สั่นเลยฮะสงสัยข้างล่างจะเป็นดินแข็ง อย่างนี้สบายเลยนะเจ้าวอทองนี่เราดันสบายเลยเสียเอ็กนี่ อ่ะ แมมมอสครับแมมมอส เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ชื่อเล่นชื่อมอสผมเลยเรียกแมมมอส สับเกียร์2ไหม ตรงนี้เป็นที่สับเกียร์ฮะ นี่เป็นเกียร์2เลยฮะ โอ้โหวิ่งกัน3คันตอนเช้านี่กว่าจะมานี่ ไม่ใช่ล่อไปคนละ10เที่ยวแล้วเลย เฉพาะผมเองมานั่งนี่ตั้งแต่ที่แรก คันละ4แล้วนะ ตั้งแต่ผมมานี่คันละ4เที่ยวไปแล้วนะ เจ้านมเย็นฮะ อาจารย์ชูนี่ก็จะใส่อยู่ประมาณ6ตักนะ เท่าที่ผมอยู่ประมาณนี้แหละ6 7 6 7นี่แหละอยู่ประมาณนี้ฮะ ขึ้นอยู่กับจังหวะตักด้วยว่าดินอุ้มไม่อุ้ม ถ้าอุ้มก็ประมาณ6ตักถ้าไม่อุ้มนี่ก็ประมาณ7ตัก นี่เรียงจากท้ายไปหน้านะอาจารย์ชูเวลาใส่ดิน ค่อยๆใส่ด้านท้ายก่อนแล้วค่อยโรยไปข้างหน้าต่อ 4นะ เผลอๆมี7 7ตากเผลอๆ5แล้ว อ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าจะโดน6หรือโดน7ตักครับทอทงเรา โอ้โอ้ น่าจะแข็งนะข้างล่างอะ รู้สึกว่าบุ้งกีจะเริ่มสั่นแล้ว6ตักอะ วันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับ ทีมงานโทรหนึ่งกับงานลอกสระหลวงที่เดิมครับ จะมาทุกวันครับให้ดูความคืบหน้าทุกวันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ